เนียนเลยหายเลย สวยมากรอยหาย อย่างนี้ก็ไม่ต้องทำศัลยกรรมมาฉีดอย่างนี้เฉยๆได้ไหม
ได้ค่ะ
ทุกปีให้มันเป็นอย่างเงี้ย
ได้ค่ะ
ไม่ต้องทำอะไรแล้วเนาะ ปัญหาที่มีก็คือเคยฉีดฟิลเลอร์ 3-4 ปีที่แล้วจำไม่ได้ ทีเนี้ยมันเหมือน มันบวม มันไม่สลายก็เลยมาขอให้หมอต้นฉีดสลาย อันนี้5 วันแล้วค่ะ ดีขึ้นดีขึ้น แล้วก็วันแรกที่ฉีดมันหายไปเลยอ่ะมันหาย แต่อันนี้คือเป็นรอยเก่าไงที่เรามีติดกับตัวไว้แล้ว อันนี้ก็เลยมาปรับเปลี่ยนให้หมอต้นช่วย แก้ไขว่าให้มันดีขึ้น เนียนเลยหายเลย สวยมากรอยหาย
คุณแมวมาปรึกษาผมด้วยเรื่องของปัญหาถุงใต้ตานะครับซึ่งคุณแมวเนี่ยเคยฉีดฟิลเลอร์เมื่อสมัยนานมาแล้วนะครับเรารู้สึกว่าหลังจากฉีดไปเนี่ยรู้สึกโอเคหน้ามันดูเต็มถุงใต้ตาหายไปจริงแต่รู้สึกว่ามี volume เยอะไปหน่อยนะครับก็เลยทำการปรับแก้ไขโดยการฉีดสลายไปครั้งที่แล้วนะครับแล้ววันนี้เนี่ยครับก็มาดูปัญหาแท้จริงคุณแมวครับด้านขวาจะเห็นว่าถุงใต้ตาเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็ volume เนี่ยหายไปค่อนข้างมากเลยนะด้านซ้ายเป็นด้านที่ผมแก้ไปเรียบร้อยแล้วครับจะเห็นว่าถ้าเทียบกันเนี่ยสองข้างด้านนี้ดูสดชื่นขึ้นเยอะเลยนะครับเห็นไหมครับว่าตาดูโตขึ้นหน้าดูลิฟต์ขึ้นแล้วก็ดู slim ขึ้นด้วยนะครับการที่เราแก้ปัญหารอบดวงตาเนี่ยนะฮะเราจะไม่ได้แก้เพื่อการเติมให้เต็มอย่างเดียวเพื่อไปบังถุงใต้ตาแต่ว่าเราต้องแก้ทั้งหมดของรอบดวงตาเพื่อแก้โครงสร้างได้อย่างถูกต้องและทำให้เกิดการ support และใช้ volume ที่ใต้ตาลดลงและไม่เป็นก้อนไม่เป็น lump ด้วยครับ ขวาเนี่ย
อันนี้หลังจากทำแล้วนะคะ ก็รู้สึกตึงทันทีขึ้นมาเลย แล้วรู้สึกหน้าตาสดชื่นขึ้น แล้วทุกอย่างก็เหมือนยกหน้าขึ้นไปนิดนึงด้วย โดยที่ทำแค่ดวงตา รู้สึก happy มาก สวยแล้ว เดี๋ยวกลับอังกฤษได้แล้ว
Amarante Clinic จบเรื่องฟิลเลอร์